สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ทีมงานนะครับ TSK นะครับกับน้องต๋องเทอร์โบนะครับ วันนี้เราจะไปเยือน เกมทะเลนะครับ ของพิทยาลงกรณ์นะครับ ข่าวมาว่าน้ำเขาเสียนะครับ วันนี้เราไม่ต้องใช้คันเบ็ดนะครับ เราก็จะไปเทสกันดูว่ามันเป็นยังไง อยากให้เพื่อนเห็นเหมือนกันนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ ติดตามรับชมนะครับ เพื่อนๆครับ ทีมงาน TSK ตอนนี้มาถึงที่ทะเลนะครับ เป้าหมายอีก10 นาทีน่าจะถึงนะครับ เรามาช้าไปนิดนึงครับ ปรากฏการณ์เนี่ยมันเกิดมาตั้งแต่ 4-5 โมงเย็นนะครับ เรามาถึงตอนนี้จะทุ่มครับจะทุ่ม ไม่รู้จะมีมากมีน้อยแต่มีแน่นอนนะครับ เดี๋ยวถ้ามีน้อย เดี๋ยวเกิดอีก เดี๋ยวจะมาอีกนะครับ อันนี้ให้เพื่อนดูนะครับ ให้เพื่อนรับชมกันนะครับ ตอนนี้นะครับถึงที่แรมแล้วนะครับเราจะทำกาวเรือลงนะครับ มืดหน่อยนะครับ อุปกรณ์ไม่พร้อมนะครับ รีบมานะครับ ตอนนี้เดินทางแล้วนะครับ เรือนะครับล่องไปแล้ว มาเป็น5 คนนะครับ แต่ลงเรือมา4 คนนะครับทีมงาน ไม่รู้จะเจอเปล่าเหมือนจะเงียบๆนะครับ นี่ก็บอก ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆสโลไป
ได้มีกุ้ง แต่หนูไม่
เพื่อนๆครับ ตอนนี้ก็ถึงจุดหมายนะครับ พอมีตัวนะครับ เรามาสายนะครับ เราก็ไปเรื่อยๆนะครับ มืดหน่อยนะครับ มันอาจจะไม่เห็นอะไรนะ เดี๋ยวดูผลงานรวมสุดท้ายนะครับ
อันนี้จะออกไหม
โยนใส่เรือตรงไหนก็ได้ไม่เป็นไรหรอก
ใส่ผักกดไว้ใส่ล็อกเดียวนะ
พี่ว่าในคลองน่าจะดีกว่าวะต๋อง
อู้พี่ไฟบึ้มเลยหน่อยว่าดีแน่วะ
ข้างไม่กล้าเข้านะไปกลางนะค่อยเลาะ กลัวเตาหม้อเก่า
ปลาหมาเยอะว่ะ
ออกทะเลนะไฟ เดี๋ยวต้องขอไหนลูกไอ้นั่นใหญ่ใหญ่ๆอย่างเดียว
เรามาช้าไปไงนะ6 โมงแล้วสวยเลย เขาบอกมาตั้ง4 โมง ล้อฝั่งไหน ฝั่งซ้ายมีเรือ
เฮ้ย
เนี่ยน้ำเหม็นถึงเลย
กระทิง ใหญ่
ปลาเดือดเลยว่ะ
หมาเดือดเลย
ปลาเดือดเลย เพื่อนดูนะครับตอนนี้ปลาเดือดเลยนะครับแต่มันยังไม่มีใหญ่ๆไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวผมจะเตรียมตะขอใหญ่ก่อนนะครับ เผื่อฟุก ต้องรอฝั่งมั้ง
กลาง
เอากุ้งไปก่อนนะ
ไปแนวตายเนี่ย ลงแรง ไปเดือดอยู่ที่
มีตะข่ายกระพง
ก็ไข่อยู่ซ้าย
ได้เยอะไหมพี่
อ๋อป้า
เฮ้ย หางเราจะโดนตะข่ายไหมอ๋อนี่ทุ่นตะข่ายใช่ไหมไม่โดนไม่โดน
ตะไคร่ครับตะไคร่กลางคัน
หลุดละหลุดละหลุด
เราไปเลย
มันกลัวโดนตะข่ายเขาไง ตอนนี้ก็ โดนแต่ปลากระบอกครับ ตอนนี้โดนแต่ปลากระบอกนะครับ ปลาใหญ่ไม่เจอนะครับน้ำมันเรามาช้านะมันเหมือนแบบ น้ำเขาเริ่มไอ้นี่ละ
ข้างนอกกุ้งเยอะกว่า ไอ้กุ้งนั่นนี่ นู่นหลังข้างหน้านะ
ไม่เป็นไร ปลาตักเถอะ
ดีไหมพี่ อันนี้ปากประตูไงน้ำมันอาจจะลินปลามันจะมาอออยู่เนี่ยมีส่วนเลยเนี่ยปลามันจะมาอออยู่หน้าประตูน้ำในวังมันลิน
นี่
ตักไปเถอะตะข่ายใหญ่ก็ตักไปก่อน
ตักมันก็ไม่ได้อะไร
เผื่อได้ของใหญ่
ลูกกุ้งลูกเบลเลอร์เลย อะไรอะ
นี่
อะไรอะ
สาดมาเลยสาดมาเลยไม่ต้องกลัวพี่เปียกเองไม่ต้องเกรงใจ
ฮะ
นี่เห็นว่านั่น ช่วยกันดูไว้ กูก็ไม่กล้าล้อฝั่งเรือฝั่งมันเยอะแต่ตรงนี้ต้องออกแล้วนะมัน แต่ไม่น่าโดนนะมันน้ำมันสูง มันมีก่ำอยู่เนี่ยตรงนี้
ออกไป ปลา
ไหลออกขวาหน่อยนะต่องนะเพราะก่ำตลอดเลยจำได้อยู่เคยดูอยู่ เรือเรากินน้ำลึกไง ให้ยืนมันจะเห็นชัดว่ะเอ้ยนี่สามตัวแล้ว ไอ้ต๋องไวเว้ย
กระโดดลงเต็มด้า
รอบพี่มาหาผมอ่ะ
ถูกต้องประสานงานตอนนี้ทีมเวิร์กนะครับ teamwork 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 นั่นนั่นนั่นโดน ตอนนี้ได้แต่ปลากระบอกนะเนี่ยในกำมาเจอกำแล้วครับเจอกำแล้ว นี่สองสายตัวเบลอเลยนี่โอ้โห
นี่นี่
เราไม่กล้าเข้าอ่ะ เพราะเรือเรากินน้ำลึกเขาเรือบ๊วยกินน้ำตื้น ปล่อยไหลซึมไปก่อนนะ
ตัวเบลอเลย
ไหลไปเลยพี่ไหลไปเลย
ไหลไปเลยนะ
เพราะนู่นน่าจะเยอะกว่าไฟบบบ น้ำเสียออก ออกเลยเยอะ เก็บง่ายๆ
คะ
เอาไว้ช่องเดียวนะ
เพื่อนดูครับผลงานนะครับ พับเดียวนะครับที่มาถึงจุดหมายนะครับ ได้อยู่นะครับเพื่อนกระบอกล้วนๆเลยตัวหน้าทำเหยื่อตกปลากระพงจริงเพื่อน เราก็จะหาผลงานได้เรื่อยๆนะครับ
ไหนไว้ไหน
เรายังไม่เจอกุ้งนะเพื่อนๆ
เขาบอก
นั่นน่ะตัวเบ้อเร่อเลยนะตายด้วยดิ
เจอยังอ่ะ
มองหาย ได้ตัวเล็ก ใหญ่จริง
โอ้ยตอนนี้เยอะมากครับ ตอนนี้เลยบ้านแต่แป้มานิดเดียวโหกุ้งกระดอกกระดอนนะครับพี่เดี๋ยว ผมจะคาเรืออยู่อย่างนี้นะครับให้ไหลตามน้ำไปดูนะครับ
เดี๋ยวมันลงมาแล้วแน่เลย โอ้มันออกทะเลหมดเลย แล้วปักทะเล
เนี่ยกุ้งกระดอกกระดอนเพื่อนๆดูนะครับดู ลูกกุ้งเล็กน้อยบานเลยบานมากบานไทยนะครับมันกระโดดดุ้งดังดุ้งดังแต่สวิงเราตาใหญ่นะครับตักไม่ติดนะครับ
ตัวอะไร ไอ้ปลาไหล
งู
นี่นะ
สองตักทิ้งไปทิ้งแล้ว
อ่ะหมุนขวาไปเลยพี่
โหลูกกุ้
ไรตัว หายตัวเบลอเลยอ่ะ
งกระเด็กกระดอนเต็มไปหมดเลยนะครับเพื่อนเพื่อน
ขึ้นแล้วมันก็ลงอ่ะ
เพื่อนเพื่อนดูนะครับผมไม่ได้โกหกนะครับผิวน้ำเนี่ยสารพัดทุกอย่างสรรพสิ่งนะครับมันโดดดึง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  เนี่ยดูเพื่อนเพื่อนดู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 โอ้โหโดดกัน มหาศาล
ลูกกุ้งโดดจัง
เจอของใหญ่นะครับเพื่อนต้องล้วงเข้าไปล้วงนะครับ เดี๋ยวของใหญ่ต้องไปล้วงนะครับ
นะครับ
เพื่อนดูนะครับ ตัวมองนะครับตัวมังเลยไม่ได้มองมังเลยเพื่อนดู ของอร่อยนะครับเพื่อน นะมาสองทวินเลย นี่เพื่อนดู ช่วยสายหน่อยฉายหน่อยโอ้โห ทวินครับ แล้วกลัวใบพัดเสียหายนะใบพัด ใบละ 2-3 พันเลยนะครับใบพัดเรือ
นั่นน่ะโดนขโมย
ต้องจัดการ
มันหนีบ แล้วไม่ชอบ โดดจุ๋ม
เอามือจับยังได้เลยจริงๆนะเนี่ย น่ะดู น้องตองเทอร์โบจับเลยเห็นไหมผมว่าแล้วมันจับง่ายกว่านะ
เรือมันหนี เต็มเลยเนี่ยไป
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งระวังระวังล้มระวังล้มระวังล้ม
เอาถุงมือดีกว่า
เอามือจับเลย
เต็มเลยว่ะ
เฮ้ยไก่เอามือจับเนาะ
อย่าเดี๋ยวจัดการให้
เต็มเลยนะ
เต็มไหมนะช่วยจับ
เดี๋ยวเทียบให้แป๊บหนึ่ง ช้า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 
พี่ต๋องก็เหมือนถึงขนมเลย
เดี๋ยวเทียบให้ต๋องต้องมาอยู่ ไอ้นี่กองนี้อยู่กองนี้ไอ้น้องไม่ได้อยู่กองหลัง
เยอะนะพี่ ติดประตูอะ
ไม่
ไม่ได้อยู่คนละกอง
มันจะไปแล้วไง
เออไม่ไป
อ๋อ
เอาพอละเอาไว้วันเนี้ยไอ้ป้าจับไอ้นี้ไว้ที่จับเสาไว้ที่ให้พี่ต๋องจับ
ไม่ถึงเลย
เพื่อนๆดูนะครับ5-6 ตัว เสาเดียว5-6 ตัวเพื่อน
ไป
ว้าว
อยากลงน้ำที่ไหนเลย
ลึกเลยตรงนี้ครับลงไม่ได้อันตราย ใส่รองเท้าก่อนต๋องเทอร์โบกูจัดแล้ว
เอาอีกฝั่งนี้
เอาอะไร
ข้างนึง
ตอนนี้จะล่าปูนะครับ
จานเจ็บ
ลงไปล้วงในก่ำเลยนะครับ ก่ำไม้เยอะแยะครับปูทั้งนั้นเลย ปูใบนะครับ พูดไม่เป็นนะครับ
เนี่ ยพี่ต๋องเห็นไหมเนี่ยตัวเนี้ย เขาไปไหนวะน่ะ
อยู่หัวเรืออยู่หัวเรือ
ไปเลย
วับ
เอาปูไปเทก่อนเนี่ยตรงนี้มี
ขนาดก้านหนึ่งใหญ่เลยมองเห็นไหมเนี่ย
รับปูหน่อย
เทเลยเทเลยเทใส่ตรงนี้ไอ้หนู
ใช่ไหมคะ
ใส่นี้
โอ้ได้เยอะ
มันใส่ตรงนี้เดี๋ยวมันหนีบพี่ โหบานเลย
แต่ลง ถ้าไม่ใส่สายยางมาลงไม่ได้
ไหนเปิดถังหน่อยโอ้โหนี่นะครับล่าสุดนะครับน้องต๋องเทอร์โบลงไปล้วงมานะครับ
ป้า
เดี๋ยวมาดูกัน
เนี่ยป้าเธอเห็นไหมเนี่ยข้างหน้าเธอเนี่ยตัวเบ
เพื่อนดู
เอาถุงมือมาถุงมือมา
ลอเลยเนี่ย
น้องต๋องเทอร์โบไปล้วงมาเนี่ย
อยู่ไหนอะ
มืออยู่หน้า
เกือบ100 ตัวมั้งเนี่ยเพื่อนๆโอเค
เดี๋ยวพี่เอไปขอไปเอาถุงมือก่อนข้างหน้าไหนพี่ต๋อง ข้างหน้าไหน
เนี่ยตรงข้างถังเนี่ย
นี่ไง
มีอยู่3-4คู่อ่ะ
น้องเนี่ยทีมงานลงไปล้วงในน้ำนะครับล้วงในหลักนะครับ
เนี่ยเห็นไหมเนี่ย เนี่ยหัวเนี่ย ป้าเข้าไปไม่ได้หรอก
ล้วงกันในหลักเลย ลงไปยืน
นั่น น่ะหลักที่สองเนี่ย
ในน้ำล้วงในหลักเลยครับเพื่อน
ป้าลองดูที่หัวหลักอะนู่น
ต๋องเทอร์โบนะครับ
เดินไป
จัดเต็ม
หลักที่สอง ปลายอ่ะใช่ไหม
เล็ก
เหรอ อยากถ่ายให้ปู่ดูอ่ะ
ไฟเราไม่พอนะไฟเราไม่พอ แต่ของผมเนี่ยเห็นนะครับเพื่อนๆอาจจะไม่เห็นไม่ชัดนะครับ มีทุกหลักนะครับปูมีทุกหลักเลยได้ทุกหลัก
น้ำก็มีในน้ำอ่ะ
ตรงนี้ลึก เพื่อนๆตรงนี้มันจะลึกหน่อยนะครับ
นี่นี่ นี่ดูนี่
ดูนะครับเพื่อนๆ200 ตัวเกินนะครับตอนนี้200ตัวเกินนะครับปูใบนะครับ
ปูใบไง เห็นป่ะ
ปลากระบอกเนี่ย เยอะอยู่เยอะอยู่เยอะอยู่ครับ
แล้วผมว่า
หลายโลอยู่
ถ้าเรา
ไก่กับพี่ตอง หวานอยู่หน้าไอ้นี่หน้ากำ
ไม่ใช่หน้ากรรม ในน้ำเลย
ได้ทีละไอ้เนี่ยมา ได้ทีละกระป๋องกระป๋องมาถ่าย3 เที่ยวแล้วอ่ะ นี่น้ำไม่ลึก
เนี่ย
แค่อกไก่เอง
พอเนี่ย
ไม่ใช่นี่ไม่ใช่ นั่น นั่นไม่ใช่นี่พี่ตองนี่นี่นี่ นี่ นั่นแหละป้าข้างหน้าเธอเนี่ยเนี่ยเนี่ย ทางนั้นแหละเนี่ย
พอดี
เนี่ย
ไหลเขาบอกอ่ะน้ำเสีย มาจับปูแต่แป๊ะ
คนมันอ่ะพี่ตองนี่นี่พี่ตองนี่นี่
แป๊ะเหรอ
นั่นแหละ
ตอนนี้เรางมนะครับ
มันป่ะ
ตักปลาไม่เห็นปลาเลย
เน้นปู
ได้เยอะไหม ก็พอได้ ตอนนี้มันก็ลงหมดแล้วใช่ไหม
ป้าป้าป้าในรูนั่นมีตัวนี่นี่ไอ้ป้า
ตายเลยเหรอ
นี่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 ข้างหลังเธอ
<laughs> ตอนนี้เรางมนะครับ
หันหลังนี่
ปูเยอะจริงๆครับปูเยอะจริงๆปูเนี่ย
นี่ตัวใหญ่เลย
ขนาดเราจับกัน
นั่นแหละเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
แบบ
จกไปในรูอ่ะ
สิ่งที่กว้างๆนะครับเพื่อนๆ
มองเห็นตัวใหญ่เลยนะ
ไม่ต่ำกว่า400-500 ตัว
มันว่ะเฮ้ย
จับปูเยอะพี่ปูแพง
มันว่ะ
ปูเนี่ยเหรอ
ปูใบแพงเหรอพี่
ป้าเธอจกนะ ตรงก็ส่องเธอมองเห็นหลังเธอ นะคะ
อ๋อ
เนี่ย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  เนี่ยข้างๆซ้ายเธอนี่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 
เดี๋ยวยังหาปักถุงไม่เจอดอกไม้ยังผมมือไม้เนี่ย
โอ้ต้องงมหาปากถุง
ตอนแรก เราไปอยู่ข้างนอกนะครับตอนนี้เราเข้าข้างในแล้วเรามาหาปลามั่งปูเยอะมาก ได้มาเนี่ยโอ้โห200-300 ตัวได้มั้งครับปู เราจะมาลงปลาข้างในมั่งนะครับปกตินะครับน้องต๋องทโบมาเนี่ยโอ้โหเจอกระพงใหญ่ๆครับตัว 5-6 โลเนี่ย พังง่าผิวน้ำเลยนะครับแต่วันนี้ไม่เจอนะปลาดงปลาดุกปรากฏเลย คือน้ำไม่หนักพอนะครับไอปลาที่อ่อนแอมันจะไปก่อนนะครับ
ตั้มมันอยาก
เดี๋ยวจะมีอีกนะผมว่าไม่กี่วันมันต้องมีอีกนะครับแล้วผมจะทำคลิปให้เพื่อนได้ไปดูกันนะครับ เดี๋ยวไงก็แล้วแต่นะครับเดี๋ยวไปดูติดตามรับผลงานกันนะครับว่าเราได้อะไรกันมามั่งนะครับ อ่ะเพื่อนๆครับ น้องตองเทอร์โบครับเป็นลงใต้ลังมาครับใต้เรือใหญ่แล้วโอ้โหเป็นไงเพื่อนตัวมัง ตัวนี้นะครึ่งโลกว่านะครับเพื่อนตัวนี้มี400นะครับ เพื่อนๆดูใกล้ๆ โอ้โห ย้อนแสงหน่อยนะเพื่อน ถูกต้องนะครับ มังครับมังล้วงใต้ท้องเรือนะครับ เดี๋ยวดูนะครับผลงานนะเดี๋ยวไปลวงกันที่ฝั่งนะครับ โอ้ อาจจะเห็นไม่ชัดนะครับ ปูใบนะครับตัว อังเลยนี่ คืออุปกรณ์เราคือไฟเราก็ถือว่ามาเยอะนะครับแต่คือว่าถือไม่พร้อม
โอ้โหน้ำลึกนี่หว่าลึกอยู่
เพื่อนดู
ไหนอะ
นี่ไงอีกหลักนึงหลักนี้หลักนี้หลักนี้ หลักนี้หลักนี้หลักนี้ มันจะเข้าหาหญ้านะครับ ได้แล้วนะครับ ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ โยนไปเลยโยนไปเลย สองเทอร์โบนะครับจัดเต็มเลยครับลงเดินในน้ำเลยนะครับ กับทีมงานต๋องเทอร์โบนะครับ
นี่ป้านี่ป้านี่ ป้า นี่ตัวเบลอเลย
เองขาดสองท่อนเลยเกง
จัดไปขาดให้เต็มเต็ม
ขาดสองท่อนเลยอ่ะ
ลงน้ำนะครับเจอตอนะครับเกงขาดเละแล้วนะครับต๋องเทอร์โบ
ไหน
นี่
สุดยอดมากเลยครับ
มันไม่อยู่ในน้ำนี่ตัวเบลอเลย
ผม ก็เคยมาครั้งที่สองนะครับครั้งแรกก็ยังไม่เอมอิ่มเต็มใจขนาดนี้นะครับ
เนี่ยเหรอ
วันนี้ผ่าเลยนะครับ
ใหญ่ น้อยน้อยไม่ต้องเอามันลอกนี่
ปูใบนะครับโล
มันไม่มีโอกาสโตเลย
เห็นคนพื้นที่นะครับบอก โล100 กว่าบาทนะครับ
นี่ป้านี่
ผมก็ไม่รู้นะครับเพราะผมก็เคยกินนะครับอร่อยมากครับกล้ามหวานเจี๊ยบเลย
นี่ เห็นป่ะ เนี่ย ขาใหญ่เนี่ย
เราก็มาทำประมงโดยไม่ต้องใช้คันเบ็ดนะครับตอนนี้
เธอก็เอาข้างหน้าหน่อยดิ
เนี่ย
ของต๋องเทอร์โบนะครับจัดเต็มเลยนะครับลุยแล้วก็เริ่มแรกนะครับ
กล้ามใหญ่
วันนี้ถือว่าน้ำเสียไม่เต็มที่นะครับถ้าเสียเต็มที่อยู่คลองในเลยนะครับ
นี่มาดูตัวนี้
น้องต๋องเทอร์โบบอกให้ดูตัวนี้เดี๋ยวไปดูเราไปดูกันเป็นไง
ใหญ่ด้วย
นี่หัวหน้ามานะครับนี่
ว้าว เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ตัวไหนน้องต๋อง โอ้โห เพื่อนเพื่อนดู
โอ้ ไอ้ปลาตัวเบลอเลยว่ะ
เห็นยัง
หนักเลยอะ
นี่เพื่อนเพื่อนดูปูใบ
ตัวใหญ่ด้วย
ไม่ใช่ปูใบนะปูทะเลนะครับเนี่ย
ปูใบปูใบ
เอาปูใบเหรอโอ้โห ใหญ่มากนะครับ เพื่อนเพื่อนดูนะครับ
จับแล้ว
เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะครับจับให้ดูน้องต๋องโชว์หน่อย โอ้โห สุดยอด
ปั๊บร้อง
ใหญ่มากหายากมากครับ
เดี๋ยวไปถ่าย
เพื่อนเนี่ย ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับเพื่อนดู
เดี๋ยวเทก่อนเท
อันนี้ต้องมี3 โลนะครับเพื่อนดู โอ้โหดูเพื่อนดูเพื่อนดูเพื่อนดู ปูใบนะครับ ปูใบนะครับ มีทุกเกือบทุกหลักนะครับโอ้ มันจะมาเกาะนะครับ หนีน้ำนะครับเกาะหายใจข้างบนนะครับ นี่ก็เดินทางเข้าฐานแล้วนะครับ ฝนเริ่มลงเม็ดนะครับ ตอนนี้เที่ยงคืนแล้ว นะครับมีแต่ปลากระบอกแล้วก็ปลาดุกทะเลนะครับ ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับเพื่อน
มีปลาไหล
พอได้กินกันนะครับ
มีปลาไหลด้วย
มีปลาไหลด้วยนะครับปลาไหลทะเลโอ้โหเหมือนปลาไหลน้ำจืดเราเลย ผลงานนะครับผลงานพอได้กินกันนะครับ กระบอกก็เยอะอยู่นะครับเดี๋ยวรอมาดูของแถมนะครับของแถมมาดูของแถมกันนะครับ เพื่อนครับมาดูของแถมกันนี่ดูนี่ต้องทโบ ลุยกัน 4-5 ชั่วโมงก็อยู่เลยนะมาดูของแถมกันนะครับเพื่อน ดูของแถมนะครับดูโห นี่ครับ เพื่อนเพื่อนรู้จักไหมครับเนี่ยคืออะไร ปูนะครับปูใบปูใบปูใบเพื่อนเพื่อนดู ในล็อกนี้นะเพื่อน ดูในล็อกนี้ ผมคำนวณน่าจะประมาณ50 โลนะครับ อันนี้คือตัวกลางนะครับตัวเขื่องนะครับนี่เพื่อนเพื่อนดูตัวใหญ่ ดูตัวใหญ่นะครับเพื่อนเพื่อน เพื่อนดู ตอนนี้กำลังเดินทางกลับนะเพื่อนๆ แล้วนี้คงจะมีน้ำเสีย อีกนะครับ แล้วผมจะทำคลิปให้เพื่อนได้รับชมนะครับ สวัสดีครับ